แล้วเพื่อนไม่ดึงอ่ะ งง <laughs> อุตส่าห์วิ่งมา เอาไงโอ้โหเราไล่ผมเลยแบบนี้ต้องรักไก่หรือเปล่าอ้าวโอ้โหมีกระต่าง มีกระต่างไม่นะ อย่าโอ้โหแล้วดูดได้เสียแผลฟรีเราไม่มี 3% ว่ะทุกคน ไม่ได้เอา 3% มานะ คือจะจู๊กได้ปะเนี่ย ไปไหนละ ที่ไหนเนี่ยโอเคยังมาอยู่ ยังมาอยู่นะโอ้แล้วเดินอย่างเร็ว เดินอย่างเร็วเลยโอ้โหแล้วไปก่อนไงเอาไปก่อน 1,000 นะเอาไปก่อน 1,000 แล้วเราก็ combo ตรงนี้ต่อ อยู่ไหนอะโอเคยังมาอยู่ โอ้เขามีกั้นหน้าต่างเหรอทุกคน คือเราแบบ combo เยอะไม่ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องแบบเล่นรัดกุมหน่อย โอ้โหทันเฉยเลย ทันเฉย เอาไงโอ้แล้วเขาตามมาวะ โอ้โหติดตัวเร็วจัด แล้วหล่อกระโดดใจเย็นเพื่อนตีอะไร หมับเข่าหายหมับเข่าหายฉี่ครับผมรออะไร โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight กันทุกคนกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะเพราะว่าหยุดเทศกาลนะครับผมวันนี้ก็กลับมาใหม่นะครับผมพร้อมกับตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ beta นะครับผมโดยตัวนี้จะมีชื่อว่า Orela Rose นะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เป็น LGBTQ นะครับผมก็รอตัวเกมแปลมาก่อนนะครับผมแปลเนื้อเรื่องมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยแปลอ่านนะครับผมว่าเป็นมายังไงนั่นเองนะครับผมก็มีหลาย ๆ อย่างที่อัปเดตมาใน patch นี้นะครับผมแต่ว่าผมขอไม่ลงละเอียด ภายใน patch นะครับผมเพราะว่าผมจะมาลองเล่นตัวละครนั่นเองนะครับผมแต่ที่เราเห็นได้หลัก ๆ เลยนะครับผมก็คือสี perk นั่นเองแต่ก่อนมันจะไล่เป็นเหลืองเขียวม่วงนะครับผมแต่ตอนนี้จะไล่เป็นเขียวน้ำเงินไม่ใช่เดี๋ยวเขียวฟ้าม่วงนะครับผม <laughs> ก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับผมในการไล่ระดับนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับ perk ตัวนี้กันก่อนดีกว่าว่ามันจะโหดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่มีการแปลนะครับผมว่าชื่อภาษาไทยคืออะไรนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันที่ perk แรกนะครับผม perk นี้นะถ้าเราเอา perk นี้ไปนะผมจะทำให้เราเนี่ย heal เพื่อนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยถ้าเพื่อน phase ที่1นี้ผมจะทำให้เรา heal เพื่อนเร็วขึ้น 50% นะผมส่วนถ้าเพื่อนอยู่ใน phase ที่2นะจะทำให้เรา heal เร็วขึ้น 100% เลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า perk นี้โคตรจะสุดนะครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปดึงเพื่อนด้วยซ้ำนะขอแค่เพื่อนอยู่ใน phase ก็พอนะครับผมก็สำหรับ perk นี้ก็เอาไป combo กับเพื่อนได้นะผมก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะผมเรามาดูกัน perk ที่2นะครับผม perk นี้นะครับผมความสามารถก็คือถ้าเราไม่เจ็บนะครับผมถ้าเราไม่เจ็บเนี่ยแล้วเราไปบล็อกเพื่อนนะทุกคนจะทำให้เพื่อนเนี่ยติดสถานะวิ่งเร็ว 25% นี้ครับผมในระยะ 16 เมตรนะคนที่อยู่ในระยะ 16 เมตรก็จะวิ่งเร็ว 25% ผมบอกเลยว่า perk นี้นะถ้าเอาไปเป็นตี้ผมบอกเลยว่ามาบล็อกแล้วก็ไปฮิวแล้วก็กลับมาบล็อกใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะคือ <laughs> ถ้าไม่โดน nerf นี่คือน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟอะผมบอกเลยว่า perk นี้มันดีสุดเลยนะครับผมก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับผมบอกเลยว่า perk นี้มันเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงบอกเลย เรามาดูกันที่ perk สุดท้ายนี้ครับผม perk นี้เป็น perk รถแห่นั่นเองนะครับผม <laughs> คือไม่รู้ภาษาไทยไงเพราะว่า มันยังไม่อัปเดตชื่อภาษาไทยมาได้ผม perk นี้นะครับผมความสามารถหลักๆมันเลยก็คือเมื่อเราเอา perk นี้ไปเลยครับผมแล้วเราเข้าตู้แล้วก็โดดออกจากตู้เร็วๆเลยครับผมจะทำให้เรามองเห็นออร่าของฆาตกรนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราติดสถานะหมดกำลังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเอาไป combo กับพวก perk sprint หรือว่า perk light ของเฟิงหมินก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคือ perk ไหนที่ทำให้เราติดสถานะหมดกำลังก็จะใช้ perk นี้ได้ด้วยนะครับผมก็จะทำให้เราเห็นออร่าของฆาตกรนั่นเองนะครับผมสำหรับ perk นี้ โอเคนะครับผมก็มีคร่าวๆประมาณนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับผมก็เพราะว่าจะมาลองเล่นนะครับผมว่าตัวนี้ไปวิ่งในเกมมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป เล่นกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว Orela Rose นะครับผม เหมือนจะมาแล้วนะโอ้โหไมเคิล <laughs> แล้วดูดจริง ไมเคิลโอ้โหดูดฟรีดูดใครวะน่ะ เพื่อนเอ้าเพื่อนไม่เห็นเหรอ <laughs> เพื่อนไม่เห็นเหรอ ดูดฟรีเลยนะน่ะโอ้เพื่อนโอ้โหฟรีเลยดิ ฟรีเลยดิเพื่อนก็ไม่เห็นเพื่อนไม่ยอมดู แล้วมาตรงนี้เหมือนมีคนโดดตู้นะเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจ โอเคเหมือนเขาจะเข้าไปในบ้านใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะปั่นตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพิ่งเห็นนะเพื่อน <laughs> โอ้ปล่อยให้ดูดฟรีตั้งนาน โอ้แล้วมาจริง แล้วมาจริง โอ้โหเหมือนจะเอาผมเลยปะเนี่ย เอาผมเลยแล้วดูดโอ้โหดูดฟรีตรงนี้ดูดฟรี ดูดฟรีเลย อุ้ยโอ้โหเราขั้น3เลย <laughs> โอเคเหมือนจะมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะเขาน่าจะไล่เพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราขอปั่นไฟตรงนี้ก่อนนะ เขาน่าจะไล่กันอยู่ข้างหลังเอ้าโอ้โหแทง <laughs> จับแทงเหรอโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแย่ละแบบนี้คือแย่ละทุกคน แล้วมาจริงโอ้โหไม่เล่นด้วยแล้วจับแทงเนี่ย จับแทงไม่เล่นด้วยนะเพื่อน <laughs> โอ้โหรู้สึกหลอนมากยิ่งขึ้นนะทุกคนถ้าเจอจับแทงเนี่ย คือให้เข้าใกล้ไม่ได้เลยหาตู้ด่วนๆ หาตู้ด่วนๆเลยโอ้โหแล้วดูดฟรี ดูดฟรีผมว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาไปดูดใครมาบ้างหรือเปล่านะน่าจะยังนะ เขาเพิ่งหมดขั้น3ไปเมื่อกี้เองเขาน่าจะเริ่มดูดใหม่นะอุ้ยโอ้โหติด โอ้แล้วตามจริง <laughs> แล้วตามจริง มา โอ้โหเดี๋ยวต้องทิ้งระยะห่างหน่อยนะทุกคนปล่อยให้เขาแบบเข้าใกล้ตัวไม่ค่อยได้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่เดิมตรงที่แบบมีตู้นะ เหมือนเขาจะยังตามอยู่ปะ ไปไหนแล้วไม่รู้อะทุกคน เขาไปไหนแล้วไม่รู้เขาหายตัวแล้วแบบเสียงหัวใจอย่างแคบเลย โอเคเดี๋ยวเราเอ้ยนี่ไงโอเคเขาไปบ้านใหญ่นะ งั้นเราปั่นต่อได้เลย ตรงนี้โอเคหวังว่าเขาจะไม่มายุ่งกับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะไล่เหรอ ไล่ผมมาเนี่ยโอ้โหไล่จริง เราไล่จริงมาโอ้โห แย่ละผมไม่แน่ใจว่าเขาไปดูดใครมาบ้างวะเนี่ยโอ้ยโหแล้วเดินมาแบบนี้ เดินมาแบบนี้แล้วดูดเลยโอ้โห แล้วดูดเลย <laughs> อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งโอ้โห ระยะห่างได้อยู่แต่ต้องหาตู้นะไปตู้หลังบ้านทันมาวันเนี้ยทุกคน อุ้ยโอ้โหแล้วดูดยับยับเลยว่ะ ดูดยับยับเลยว่ะเดี๋ยวเราไปตู้หลังบ้านดีกว่า ทันอยู่ปะ ไม่แน่ใจว่าโอ้โหเขาจะก้าวก้าวใส่ผมปะเนี่ยเรียบร้อยเนี่ยโอ้ย โอ้ยกลัวกลัวกลัวอย่า เข้าตู้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เข้าตู้ก่อน เฮ้ยเพื่อนโอ้พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไม่ใช่โอ้โห แล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่รอดแล้วอ่ะ โอ้เอาผมไปแขวนเดี๋ยวเพื่อนขอร้อง แล้วเขาแบบไม่ยอมไปไหนด้วยไง ไปไหนแล้วเอ้ยโอ้โหนี่ไงท่านแน่ มีการหลอกว่าจะไปแล้วก็กลับมาอยู่ไหนละ นี่ไงมีการหลอกว่าจะไปแล้วก็กลับมาไง ผมไม่ให้ค่า <laughs> เอาผมไปแขวนด่วนๆเปลี่ยนตู้ก่อนอีกาขึ้น <laughs> ไปเถอะ แล้วจังหวะนี้แหละทุกคนจังหวะนี้แหละที่ผมต้องไป ไปโอ้ยโอ้โหเหมือนจะตามมา ไปก่อน อยู่ไหนวะอุ้ยเหมือนไม่ตามปะ แล้วอีกาขึ้นดูดิคือแบบอยู่นานจัด <laughs> แล้วเพื่อนไม่ยอมปั่นไฟด้วยไง โอ้จะรอดไหมเนี่ยเกมเนี้ยไม่น่ารอดนะ เออ <laughs> เกมนี้คือแบบนานจัด คือนานจริงเกือบครึ่งชั่วโมงได้อะเขาไม่ยอมฆ่าเพื่อนนะเขาหาแต่ผมทำไมไม่รู้เนี่ย เขามารอฆ่าแต่ผมโมเรียบร้อยโดนจนได้ <laughs> เหมือนจะมาเอ้ยคาร์เนชั่นโอ้โหคาร์เนชั่นมาคาร์เนชั่นมาแล้วเหมือนดูดเพื่อนไง แล้วเหมือนดูดเพื่อนไงเดี๋ยวผมบล็อกให้ป่ะเพื่อนตัวนี้บล็อกได้ปะ เดี๋ยวลองไปบล็อกดู อยู่ไหนอะอุ้ยโอ้โหแล้วเปลี่ยนเป้าหมายเลย แล้วเปลี่ยนเป้าหมายเลยแบบนี้โอ้โหแย่ละ แย่ละ แย่ละโอ้ยโหทำไมผมไม่เข้าไม้วะทันปะเนี่ยโอ้โหไม่ทันไม่มี 3% ทุกคนโอ้โหโดนฟรีเลย เรียบร้อย ขอปั่นสักเครื่องก่อนนะเพื่อนโอเค คือไม่คุ้มเท่าไหร่นะ2 คน 1 เครื่อง ถือว่ายังช้านะทุกคน เดี๋ยวเราจะเนียนไปช่วยเพื่อนแล้วกันนะ เผื่อจะได้แบบแต้มกับเขาบ้างเอ้ยโอ้โหมีเพื่อนอยู่แถวนั้น แล้วจะดึงได้ปะเนี่ยเพื่อน <laughs> แล้วจะดึงได้ปะเนี่ย โอ้เรียบร้อยล้ม แบบชิวๆล้มแบบชิวๆเลยตรงนี้มี เสาปะน่าจะมีนะนี่ไง มีเสาจริง แล้วไปแล้วหวังว่าจะไม่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวผมไปดึงคนไกลก่อนเขาแบบ ตกเฟสเยอะกว่าไง <laughs> ขอดึงก่อนขอดึงก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดึงคนนั้นต่อ เอ้ยโอ้โหเพื่อนตัวมันดูดอย่ามึง <laughs> โอเคเพื่อนน่าจะดึงนะ เอาดึงนี่เพื่อนเอาเพื่อนไม่ดึงอะ โอ้โห อุ้ยโอ้โหไม่โดนยังได้อยู่ แล้วเพื่อนไม่ดึงอะ <laughs> งง อุตส่าห์วิ่งมา เอาไงโอ้โหเราไล่ผมเลยแบบนี้ต้องรักไก่หรือเปล่าอ้าวโอ้โหมีกระต่าง มีกระต่างไม่นะ อย่าโอ้โหแล้วดูดได้เสียแผลฟรีเราไม่มี 3% ว่ะทุกคน ไม่ได้เอา 3% มานะ คือจะจุกได้ปะเนี่ย ไปไหนละ ที่ไหนเนี่ยโอเคยังมาอยู่ ยังมาอยู่นะโอ้แล้วเดินอย่างเร็ว เดินอย่างเร็วเลยโอ้โหแล้วไปก่อนไงเอาไปก่อน 1,000 นะเอาไปก่อน 1,000 แล้วเราก็ combo ตรงนี้ต่อ อยู่ไหนอะโอเคยังมาอยู่ โอ้เขามีกั้นหน้าต่างเหรอทุกคนคือเราแบบ combo เยอะไม่ได้นะ กลับไปโดดที่เดิมดีกว่า แล้วผมโดดจริงแล้วโดดจริงวิแล้วเฮ้ยโอ้ใจเย็น <laughs> โอ้แล้วจะล้มว่ะเรียบร้อยโอ้โหเชิงไม่หนาเลยผมเนี่ยเรียบร้อยเลยครับทุกคน รีบฮิวเลยผมจะตายแล้วทุกคนคือยังไม่ได้ใช้ perk เลย ยังไม่ได้ลองเล่น perk เลยคือจะตายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวต้องลองหน่อยละ อยู่ไหนวะเนี่ย เขาจะมาไล่ผมปะ เหมือนจะอยู่บนบ้านใหญ่ไม่แน่ใจ ต้อง รอดู ขอปั่นตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้แบบได้เยอะจัด เฮ้ยผมจะมาเอ้ยโอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้โอ้โหแย่ละ แย่ละ phase สุดท้าย <laughs> phase สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องแบบเล่นรัดกุมหน่อย โอ้โหทันเฉยเลย ทันเฉย เอาไงโอ้แล้วเขาตามมาวะ โอ้โหติดตัวเร็วจัด แล้วหล่อกระโดดใจเย็นเพื่อนตีอะไร หมับเข่าหายหมับเข่าหายฉี่ครับผมรออะไร <laughs> combo ต่อ ฉี่ combo ต่อยาวๆไม่ทันเพื่อนไม่ทันแบบนี้ไม่ทัน ต่อให้โดดไปก่อน คือผมไม่มี 3% นะทุกคนจุกยากนิดนึงนะ อย่างน้อยถ้ามี 3% ก็จะดีขึ้นไปหน่อย ไปไหนเอ้ยเหมือนจะทิ้งว่ะโอ้โห อุ้ยเขาทิ้งผมเฉยผมเฟสสุดท้ายเนี่ยทำไมไม่ไล่ต่ออ่ะ ผมจะเนียนปั่นไฟตรงนี้แล้วเขามาเขาเหมือนจะห่วงเครื่องนี้จัดเลยนะ ไม่ยอมอุ้มเพื่อนแล้วกลับมาเนี่ยอยู่ไหนวะ หล่อนนะเนี่ยอยู่ไหนอะเอ้ยอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยโอ้โหแล้วมาเช็คฝั่งนี้อีก โดนฟรีเลย ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราตายไม่ได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นไม้แถวนี้ เขาน่าจะกระโดดลงมาได้ปะเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวต้องรอเพื่อนฮิวให้ก่อนตอนนี้คือผมเป็นท้ายแล้วถ้าเพื่อนเอา perk มาคือจะฮิวเร็วจะจัดเลยนะ เดี๋ยวเราอยู่ในบูนให้เพื่อนมาฮิวให้ก่อน พยาบาลเหลือนิดเดียวเองไม่น่าจะเต็มนะแบบเนี้ย ต้องรอให้เพื่อนมาฮิวอะตอนเนี้ยคือ <laughs> เราห้าวไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มคุมโซนแล้วทุกคนฆาตกรอะ เหลือแค่เครื่องเดียวเอง เนี่ยเขาเหมือนจะคุมเครื่องมันใหญ่นะ เครื่องมันใหญ่มันได้เยอะไง เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยปั่นไฟอยู่ไหนอะ น่าจะอยู่แถวบ้านเล็กอะผมว่า แต่เขาห่วงเครื่องจัดเลย ห่วงเครื่องจัดห่วงเครื่องจริง เดี๋ยวผมจะอยู่ในบูนรอเพื่อนมาฮิวให้นะ <laughs> ขอเช็คก่อนเขาน่าจะอยู่ใน บ้านใหญ่แหละ นี่ไงนี่ไงอยู่หน้าบ้านใหญ่โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยนี่ไงเพื่อนโอเค ในที่สุด <laughs> ในที่สุด ฮิวด่วนด่วนฮิวผมด่วนด่วนนี่ไงเอ้ยโอ้โหฮิวอย่างเร็วดูดิ ดูแล้วทุกคนคือเพื่อนน่าจะเอา perk มานะดูดิ ฮิวเร็วปะ <laughs> อันนี้มันผสมกับ boon นะ คือผสมกับ boon heal ด้วยไงมันก็เลยแบบเร็วแบบจดชาตินะทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนติดเฟส2เหมือนผมเนี่ยคือจะฮิวเร็วแบบสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะไปปั่นเครื่องนะน่าอยู่แถวบ้านเล็กนะ ไปบล็อกได้ปะวะทุกคน หรือว่าผมจะไปฮิวได้เอ้ยเพื่อนไปเสริมละงั้นผมไปปั่นไฟดีกว่า เครื่องปั่นไฟนั่นอยู่แถวนี้อยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงโอเค รีบปั่นไฟก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ คือ perk ก็ไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่แล้วโอ้โห ต้องมาเป็นทีม ติดไปก่อนนะเพื่อน โอเคตอนนี้ประตู อยู่ล่างแล้วก็อยู่ซ้ายบนนะทุกคน เฮ้ยเหมือนจะมาเช็คว่ะขอแอบก่อนผมจะตายแล้ว <laughs> ห้าวไม่ได้ห้าวไม่ได้อยู่ไหนวะ โอเคเขาเหมือนจะไปเช็คประตูแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอแอบก่อน อุ้ยเราเปิดประตูเลยเหรอฆาตกรไม่ไหวแล้วเหรอ <laughs> ทุกคนฆาตกรไม่ไหวแล้ว เขาเปิดประตูแล้ว <laughs> โอ้โหเขาน่าจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน เรียบร้อย GG โอ้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ perk แล้วแต่ว่าผมตั้งใจจะมาดูไงว่าตัวนี้พอมาวิ่งในเกมมันจะเป็นยังไงก็ คอเด็ดสาขา2นะทุกคน <laughs> ก็เหมือนคอเด็ดเลย สำหรับคนที่ชอบก็จับจองกันได้นะผมรอเข้าเซิร์ฟหลักนะ โอเคสำหรับวันนี้ GG ไปก่อน GG ไปก่อนนะ ผมคิดว่าผมบวกอยู่นะไม่น่าจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้